นั่งก็ปวดหลังเดินก็ไม่ค่อยไหว
ตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ย
สลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดมันมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
ไม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลมันปวดจนน้ำตาไหล
แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ยปวดมากปวดจนโล่งให้ ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้
ปวดมากปวดจนเดินไม่ได้แหละถ้าอยู่บนบ้านต้องถัดเอาอ่ะ
มัน ปวดแขนไอ้ปวดขา
ปวด
ปวดเนี่ยขาขา
สะโพกล้าวลง
สะโพก
ก็สันหลังนี่แหละเนาะมันแข็งเนี่ยเนี่ยยังเป็นกอนอยู่
ยังยังคดอยู่ใช่ไหมแม่
คดอยู่เลยเนี่ย
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยแล้วเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
ไปได้มาได้นี่บ่ได้ทรมานหลายเหรียญ บ่ได้เป็นเหรียญ
ไม่ต้องไม่ต้องทานระยะยาวไม่ได้หมดเยอะด้วยนะคะ
บ่ได้หมดเยอะ
พอไหม
โอเคครับแล้วเดินกลับมาหน่อยครับแม่
เนี่ยเดินได้เนี่ย เราเขามีแรงเนี่ย เนี่ย แน่แน่
หลังที่เคยเดินขึ้นบันได เสียว มันก็ไม่เสียวแล้ว
แพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
นะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิ คนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
ถามว่าแพงไหมไม่แพง อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว อ้าวหายได้โดยโดยปริยาย